โตเป็นสาวแล้วโบว์ แวนด้าเผยภาพน้องมะลิอายุครบ สิบ ขวบเต็มค่ะ สวยเก่งครบเครื่องเลยล่ะค่ะสำหรับน้องมะลิพาขวัญ ลูกสาวของพระเอกผู้ล่วงลับปอทฤษฎีกับโบแวนด้า เพราะนอกจากจะความสวยออร่าน่ารักมากแล้ว สาวน้อยคนนี้ยังมีความสามารถที่ล้นเหลือมากๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงละครเดินแบบถ่ายแบบร้องเพลงเต้นเรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆค่ะล่าสุดโบก็ได้ออกมาเผยภาพของลูกสาวที่มีอายุครบ สิบ ขวบแล้ว ซึ่งในปีนี้โบก็ได้จัดงานปาร์ตี้เล็กๆชวนพี่ๆแฟนคลับหรือว่าพี่จ๋ามาร่วมสนุกกันโดยโบได้เผยภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่าหนูสิบขวบแล้วนะคะคุณพี่เวลาช่างผ่านไปไวมากค่ะเพราะจากเด็กสามจุกในวันนั้นกลายมาโตเป็นสาวแล้วงานนี้มีพี่ๆแฟนคลับเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องมะลิกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ